สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 28 สิงหาคม 2565 นะครับ ลาวสตาร์ก็คือหวยลาวนะครับ จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงๆเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมและดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ เมื่อวานนี้ออก 2275 มันเด้งเลยนะครับ มาบนมาล่างเลยนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นเลขอะไรเราก็มาลุ้นๆกันนะว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เราก็มาลุ้นๆกันเลย ยังไม่ทำอะไรเลย แป๊บหนึ่งนะครับ 2 กับ 3 นะครับ ลอง 4 นะครับ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 5 3 8 8 5 นะครับ 4 4 3 2 5 2 2 2 6 2 5 7 7 3 4 5 8 8 4 4 3 3 6 นะครับ ลง คือ 4 นะ ถ้ารูดก็คือรูด 2 กับ 3 นะครับ กับ 3 นะครับ เน้นที่ 3 นะ เน้นที่ 3 นะครับ ลาวสตาร์นะครับ พิจารณาดูนะครับ ชอบจึงค่อยจัดนะครับ ไม่ชอบไม่ชนก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่าน เฮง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 และเฮและกินนะครับ บ่าย 3:30 ถึง 3:45 นะ ก็จะได้เฮได้กรีดกันนะครับ 3:30 ถึง 3:45 นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ <coughs> กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่างๆ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ สวัสดีครับ